โหวันนี้นะเราเนี่ยมาเช้ามากเลยเพื่อนๆดูสิยังไม่มีใครถึงโรงเรียนเลยเนี่ยระหว่างเรานะเราก็เล่นเบเบดรอเรานะจะเล่นสกวดเราเดี๋ยวจะได้ไปแข่งกันทุกคนนี่โอ้โหตอนนี้ฝีมือเรานะก็โหดขึ้นด้วยนะทุกคนดูสิโอ้โหเล่นอยู่คนเดียวเฮ้ย มีตัวอะไรอีกเนี่ยโหวันนี้พกมาทั้งกระเป๋าเลยเนี่ยนี่ ตัวนี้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 โอ้ยแล้วเมื่อไหร่ ฟิล์มจะมาเนี่ยมาโรงเรียนสายอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ต่อไง มาดิอย่างเนี้ย
เฮ้ยโฟกัสมาแล้ว
ไอ้มาแล้วเหรอฟิล์ม
โอ้ยทำอะไรเนี่ย
นี่เรากำลังเล่นเบเบดเนี่ยเราจะเล่นไปแข่งนะไอ้
โอ้ยกัส เอ้าทำอะไรร่วงเนี่ย โฟกัสวินจะบอกว่าวันเนี้ยอย่าเพิ่งเล่นไม่เบสเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะวันเนี้ยฟินมีของเล่นใหม่มาให้แก
ของเล่นอะไรอ่ะ
มันเป็นของสุ่ม Brainrot
ใช่เหรอกองสุด
ของสุ่ม Brainrot
ไหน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 โห
มันไม่ใช่กล่องอะไรมันเป็นถุงอะ
แต่ก็ต้องเก็บเลยอ่ะงั้นเก็บ
เก็บเลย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 พักก่อนพักก่อนวันนี้เราจะมาพักเล่น
ตรงไหนกัน
beyblade ก่อนนะครับทุกคนเราจะมาเล่น Brainrot กันบ้างดีกว่า
พักเล่นเบเบดไม่เล่นเบล็อก
ได้ไหมได้ไหม
เออ
นี่เลยโฟกัสนี่ก็คือ
โอเค
Brainrot
ไหนนี่นะ
นี่เลย
โอ้โหแกะยังไงนะ
ไอ้ตัวนี้ชื่ออะไร
ชิปมัง
ใช่
ไม่รู้อะ
ไม่ใช่มาทุกคนเรามาดูกันดีกว่านะว่าถุงจะเป็นยังไง3 2 1แทนแทน
เฮ้ ย
แร
ถุงเบนล็อกเหรอเนี่ย
น Brainrot Brainrot
เอาเบนล็อตเบนล็อต
นี่
อุ้ยมีกี่ซองในฟิล์มอุ้ย
เอาออกมาเลยเทออกมาเลยเทออกมาเลย คือมีหลายถุงมากนะคือเราไปเจอมาโฟกัสโอ้ย
ไป
มาไหนนับซิว่ามีถุง1 2 3 4 5 6
6 7
7
8 9 10 11 12แบ่งคนละ6 ซอง
8 9 12 โอเค 2 4 5 6 โอเค
1 2 3 4 5 6ได้เลย
เอาไปแกะเลยนั้นอ่ะ มาเดี๋ยวดูนะว่าวันนี้เราจะได้ตัวอะไรบ้าง
ได้มาอยากได้ทุงทุงมากเลยเนี่ย
ฟิล์มเหรออยากได้ทุกตัวที่มันเท่ๆอ่ะนี่
อุ้ย อุ้ยเขามีจับสุ่ม
ลีล่าลีล่าอยากได้เนี่ย
อันนี้ตัวอะไรเอ้ยทุงหรือเปล่าเนี่ย
มาพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
มา
มีหลายตัวเลยอ่ะ
เริ่มเลยไหม
ฟิล์มแกะก่อนเลย
งั้นพิมพ์แกะเลยนะครับทุกคนฉีกเลยแล้วก็เปิดมาก็กลายเป็น เฮ้ย
อุ้ย
มีการ์ดด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงนะดูการ์ดก่อนดูการ์ดก่อน
เฮ้ย
อย่างนี้ก็น่าจะเป็นด้านหลังนะทุกคนเพราะมีทารี่เหมือนกันหมดเลยแต่ว่า นี่
เฮ้ย
กลายเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่
ว้าวมีการแถมมาให้ด้วยเหรอเนี่ยได้ตัวไหนเนี่ย
นี่ลีลาลีลาแล้วก็น้องแรคคูนตัวนี้อันนี้ชื่ออะไรอ่ะแล้วก็นี่รวม Brainrot นี่เห็นไหม เฮ้ยไม่มีรูปกระดาษของกันไก่นะน่าจะเอาไว้แบบปล่อยยิงฉุบอะไรอย่างนี้แน่ๆเลย
โอ้ยแล้วก็มาเล่นได้อีกนี่
เฮ้ยเดี๋ยวลองเล่นกันไหม
ได้มาต่อไป
และตัวที่ผมสุ่มได้ก็เป็น ลีลีลาลีลาแล้วทุกคนเลย
เอาไปเป็นพวงกุญแจได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวดูกันนะตัวเหมือนกันไหมไม่ใช่ลีลาลีลาใช่ไหมเนี่ยใช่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 
ลาลิลาลินี่ไงตัวนี้ป่ะ
อ๋ออันนี้ตัวนี้มันบิมบิมตะบิมบิมบิมฮะ
เนี่ยลีลาลิลาใช่ไหมตัวนี้ป่ะ
ใช่ได้ตัวนี้เลยนะตีตัวหน้าซองนี้เลย
เอ๊ มาพี่ต่อไปเราแกะบ้างนะ
เอาเลยโฟกัสเอาเลย
จะได้ตัวลายจะได้ซ้ำหรือเปล่าเนี่ย
ไหนดูซิกันได้ตัวอะไรนะทุกคน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันตัวอะไรอ่ะ
ไอตัวอะไรอ่ะ
ฮิปโปโฟกัส
เฮ้ยนี่ชื่ออะไรอ่ะเป็นฮิปโปใส่เป็นฮิปโปต้นกระบอกเพชรหรือเปล่า
น่าจะฮิปโปต้นกระบองเพชรนะโอ้ย
โอ้ยเราได้การ์ดทอง
โอ้ยทาเล่ทาร่าทองนะ
นี่ของฟิล์มป่ะตัวเมื่อกี้
ใช่อันนี้ตัวฟรีเมื่อกี้นะทุกคนนี่เห็นไหม
โอ้ย ตอนนั้นแรกตอนนั้นตอนเด็ก
โอ้ยมีตอนเด็กด้วยเหรอโคตรเฟี้ยวอ่ะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะเราได้เป็นตัวนี้ทุกคนใครรู้ชื่อคอมเมนต์มาด้วยนะ
เฮ้ยแจ๋วว่ะแต่ตัวนี้ ตัวอะไรคอมเมนต์หน่อยนะทุกคน
เฮ้ยแต่ตัวนี้น่ารักนะ
หมูเด้ง
มา
หมูเด้งลิล่าหรือเปล่า
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
มาซองต่อไปนะครับเอาเป็นซองนี้แล้วกันนะดูนะครับว่าได้ตัวอะไรนะฉีกเลยทุกคนแล้วก็
น้ำเก่งแล้วอะ
โอ้ย ได้เหมือนโฟกัสเลย
เฮ้ย
เฮ้ยการได้เหมือนฟิล์มเลย
เราได้เป็นละละลีละลีละจะมาสุ่มการ์ดสุ่มการ์ด
ได้
เฮ้ย
โอ้ย
อะไรอะ
น้องกุ้งนี่
ตะละก็ตะละเล่ตะละล่าแล้วก็ชิมแปนซินี โอ้ยเด็กการ์ด
ของวินได้เป็นโอนิกาอามาราบูนะทุกคนแล้วก็อันต่อไปนี่เป็นทาเล่ทาร่า vs ทุงทุงทุงซาฮัวร่านะครับทุกคน แล้วก็อันนี้ก็คือทาเล่เอาไปนะตัวนี้ชื่ออะไรอะทุกคนทาเล่ทาร่าลิลิลาลิลา
นี่ไง
อเมริกาอามารากูทุงทุงอะไรไม่รู้ว่าทุกคนชื่อคนนี้คนยาวว่ามันคือรวมกันกันดูดิ
นี่ไง ชีไปซีไปดาดีดิตะละเล่ตะละล่ะ ตะละเล่ตะละล่ะ ไม่เล่นเลย
อะไรทำอะไร นี่กันดูดิทำของฟิล์ม อันนี้ก็ต้องพูดชื่อทั้งหมด
อ่ะไหนพูดสิ
ไม่รู้ฟิล์มพูดไม่เป็นเหมือนกันทุกคนตัวนี้ชื่ออะไรคอมเมนต์มานะครับทุกคนใครตอบถูกเอานิ้วโป้งผมไปเลย
มา หนึ่งสองสามต่อเลยโอ้จะมีได้ไม่ซ้ำบ้างไหมเนี่ย
ต่อเลยนะต่อเลย นี่แต่ซ้ำกันแล้วนะตอนนี้
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยมันมีกี่ตัวเนี่ย
ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูที่การ์ดไงโอ้ดูซิจะได้การ์ดอะไรเนี่ย
เราได้เป็น น้องช้างอีกแล้วช้างกระบองเพชร
เฮ้ยเราได้ถุง
เฮ้ยทุงทุงอีกแล้ว
ถุงอะไรยังไม่ได้แดง
ฮะ
ได้ถุงยัง
ยัง
นี่เราได้ถุ
อ๋อไม่ได้หรอตรงนี้เป็นโอเนกาอาบราบูอยู่แล้วนะครับทุกคนแล้วก็เป็นทาราเล่ทาร่ากับทุงทุงสู้กัน
ง หรือว่าเราไม่ต้องลุ้นตุ๊กตาแล้วมันสิ
อันนี้อุด
เรามาลุ้นการ์ดกันเถอะ
ตุ๊กตาผมจะออกซ้ำเหมือนกันอีกแล้วนะทุกคนเราจะได้แปลกบ้างไหมเนี่ย
ดูสิสีอะไร
มา
เฮ้ย ไม่ซ้ำว้าวนี่ทุกคนเราได้ทาราเล่ทาราร่านะแต่ทาราเล่ทาราร่าตัวนี้มีกี่ขาอ๋อก็มีสองขาถูกอันนี้
โอ้ยก็ได้ทาเล่ทาร่า มันมีสามขา
ทำไมคิดว่าทาราเล่ทาราร่ามีสี่ขามาโดยตลอดนะ
มันมีสาม
อ๋ออันนี้อาจจะเกือบ
นี่ไงสามไง
น่ารักแล้วสามขาอันนี้มีสองขา
หมายถึงว่าสนามเท้าสามคู่เอ้ย หนึ่งคู่กับอีกส่วนหนึ่งนะครับทุกคน
มีการ์ดมีการ์ดมีการ์ด
มาเมื่อกี้ผมเปิดไหนอะ
โอ้
นี่ผมได้อีกแล้วทุกคน ลีลาลีลาตัวที่3ของผม
อยากได้ทุงทุงอ่ะ
นี่ไงทุงทุงอ่ะเป็นทุงทุงเหมือนกันเป็นการ์ด
ทุงทุงซาฮูลาตาลาเลโลตาลาลา
อุ้ยน้องกุ้งแมว เฮ้ยแล้วก็ทาเล่ทาร่านะครับทุกคน
มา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 ต่อเลยต่อเลย
ไม่น่าเชื่อ
ไปแกะไปเลยอุ้ยเมื่อกี้เหมือนจะไม่มันจะมีซองที่ยังไม่ได้แกะเลย
ใช่เหรอ
มาอีกสองซอง
ลีลีลาลีลาอีกแล้วตัวที่
ฮิปโป
4 แล้ว
ฮิปโปมาได้บ้าน
ฮิปโป มาดูการ์ดเลยดีกว่าครับทุกคน และคูณกีวีไม่รู้ชื่อตัวอะไรลืมชื่อ
ได้การซ้ำเหมือนเมื่อกี้เลย
โอ้ย มาน้ำกล้วย โอ้ยน้องนี้อีกแล้ว
นี่การเหมือนเมื่อกี้ทุกคน กบยาง
อันนี้ชื่อว่าโอเนกาอัมบราบู
เอาใหม่นึงว่าวันนี้คือโอเดกาบาราบาวู
โอเนกาอัมบราบู เย
ว้าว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 
้ มา
ต่อไปต่อไปโอ้ยอันนี้อันใหญ่นะจะไม่ซ้ำนะ
อันสุดท้ายทุกคน เสียล่ะ โอ้ยอะไรเนี่ยมาดูการ์ดดีกว่าโฟกัส
เอ้า
เฮ้ยไม่ได้ปริ้มปริ้มบัตรปิ้มนะครับทุกคน แล้วก็ตะเล่ตาลาจิ๋ว
แล้วก็ได้อันนี้
ลีลาลีลานะครับทุกคน
ได้อันนี้นะ โอ้ย นี่ดูว้าย
โอ้ยทำไมอ่ะ
โอ้ยนี่เราได้ซ้ำเกือบหมดเลยเหรอเนี่ย
ใช่โฟกัสนี่โฟกัสเมื่อกี้การ์ดใช่ไหมการ์ด Brainrot อ่ะมันจะมีเครื่องหมายปังชุบอยู่
โอเค
ตรงข้างบนหัวเห็นปะ แต่เราเล่นปังชุบดีกว่า
ได้จัดไป
ปังชุบ Brainrot
ได้เอ้ยชนะเอาตัวอันนี้ไหม
ได้ดิ
ชนะเอาดิโอเคปะโอเคมา
เร็วนะเร็วนะเร็วนะ สับกันสับกัน
สับเป็นอีกอ่ะ
พร้อม
อย่ายิงยาวมากระเป๋ายิงจุบ
กระดาษกระดาษเสมอ นะกันนี้กระดาษกับกระดาษเสมอ
อย่ายิง อย่ายิงยาวมากระเป๋ายิงจุบ
กระดาษกระดาษเสมอ
โอ้ย
เฮ้ยนี่นะกระดาษกับกระดาษนะ
หนึ่งสองสาม กันไกลกับ
โอ้ยผมข
โอ้ย
อเอานี่ก่อนเลยขอเอาทาร่าทาร่าก่อนเลยนะ
เหลือไว้ให้ด้วยนะ
ได้ดิมา
หนึ่งสองสาม
ชุบ โอ้ย
ไอ้ ชนะงั้นเอาเลยแล้วกันนะ
ยิงชุบ
เอา
เฮ้ยพิมพ์กันไกลกับกระดาษชนะเอาฮิปโปเลย
เอ้ย หนึ่งสองสาม
เฮ้ยกระดาษกระดาษเสมอยิงชุบเฮ้ยกระดาษกระดาษเสมอยิงชุบเฮ้ยกระดาษกระดาษเสมอเฮ้ยไม่ใช่
กระดาษ ยิง เอ้ยกันไกล
ผมไม่ได้กันไกลกันได้กระดาษนะผมชนะทุกคน
อยากยิงยาวมากระเป๋ายิง
โอ้ยเดี๋ยวนะ
ชุบ
ชุบวะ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 ค้อนเหรอเอากันไกลพิมแพ้
ได้ค้อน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 ได้ เอาตัวนี้ละกัน
ยิงชุบ เฮ้ย
เอาตัวนี้ละกัน
ไปเร็วเร็วเร็วโอ้ยแพ้แล้ว
ยิงจุบ
เฮ้ยชนะ
ลีลามา3ตัวแล้วก็
ถึงก็ได้3 ตัวเหมือนกัน
ตัวนี้1ตัวแล้วทุกคนแล้วก็เป็นตาลาเล่ตาลาลาไม่ได้ทุงทุงทุงเลยอ่ะ
ผมได้ลีลีลา3ตัวเหมือนกันแล้วก็มีฮิปโป2นะครับทุกคนนี่ดูดิเห็นไหมน่ารักมากเลยคนนี้ชื่ออะไรเนี่ยแล้วก็มีทาเล่ทาร่าด้วยนะนี่เราเอาแบบกับโฟกัสด้วยเนี่ย ดีไหมดีใจไหม
ดีใจ
เฮ้ยโอเคโฟกัส
ของใครเนี่ยขอนะจ๊ะ
ไปโฟกัสเรากลับไปเล่นเบรกกันดีกว่า
เออเนาะกับ
เราเปิดเวลาเสร็จแล้วเอาไปกลับเรากลับไปเล่นเบรก
ได้กลับไปเล่นกันดีกว่า
ได้เลยโฟกัส ไปเลย 3 2 1 go shoot นี่เฮลแฮมเมอร์การที่การจำได้แค่ตัวเดียวจะสู้ไม่ได้หรอ
พี่จะไว้ก่อน
สู้ไม่ได้หรอสู้ได้หรอได้หรอไปเลยลีลาลีลาไปเลย กระโดดแน่ นี่ใครอยู่หน้าตัวชนะ ว้าย
ไม่
มาอีกรอบอีกรอบอีกรอบมาพร้อมนะอันนี้สนามพิเศษสนาม Brainrot นะทุกคนมาพร้อม
3 2 1 go shoot
2 1 go มาดิมาดิตู้หรอตู้หรอกระเด็นกระเด็นกระเด็นโอ้ยอย่างนี้
โอ้
spin finish โอ้โหเป็นไงล่ะโดนเท้าของฮิปโปหยุดสงักไปเลยซะนั่นแหละฮะ
โอ้
ดีอีกทีอีกทีตาท้าย
อีกทีอะ
3 2 1 go 3 2 3 2 3 2 1 go
Go shoot
ไปแล้วครับ สู้สู้สู้ โอ้ยโดนกั้นโดนกั้น
น่าโดนกั้นอีกแล้วอะไรอ่ะ
โอ้กันงอนมากเลยอ่ะโอ้
โอ๊ยไม่เล่นแล้วเอาไปเล่นเองเถอะไป
ไปเร็วตั้งใจเรียนเก็บของก่อนทำการบ้านด้วย ทำการบ้านยัง
เฮ้ย
เฮ้ยมีใครทำการบ้าน
เรื่องกันบ้าน
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน